เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะบักหำอุ้ยแยกล่าง
อุ้ยแยกร่าง
นารูโตะคุงเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
ตาแดงตาแดง
ไม่โดน
<giggles>
ไม่โดนโดนนารูโตะคุงเหรอ ตัดลำไส้บักหำมานี่ หำอุ้ยอุ้ยสุดตีพิทักษ์โลก ตัดลำไส้อีกแดง เป็นยังล่ะบักหำ แดงอีกแล้วเหรอสันบับใส่มันดิ
อื
โอ้โห
ม
โอ้ยโอ้ย จอมยุทธนี่นะ
ดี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 
อุ้ยอุ้ย อะไรไอ้หนู ปัดได้หมดแหละครับ ทำไร
ล้ำดาบใส่กู
อะไรวะ
โอ้โห
อุ้ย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 ตาแดง
อะไรอะไร
โอ้ยเอามันหลอกตา เก่งดีนี่แกน่ะ อุ้ยเป็นเป็นเมนแท้มึงอ่ะ
พิษพร้อมเล่นพิษสถานการณ์พร้อม
โอ้ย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 ของจริงนี่นะ
บอกแล้ว
โอ้ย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  ผมเจอคิริโตะคุงกู วีซอส ทาแดงแล้ว
มึง
อืมมึงเอ้ย โอ้ย อะไร เฮ้ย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 
เดินมาถึงตา
โอ้ย ตัดลำไส้ ตัดลำไส้อีกแดง เป็นยังล่ะบักหำ แดงอีกแล้วเหรอสันบับใส่มันดิ เป็นยังล่ะบักหำ
นั่นกูบับเลยว่างั้น
หือมันเป็นยังบักหำ มันเก่งไม่ใช่เหรอหือ มันเป็นท่านเซียนตีหือเป็นบักหำ
โอ้ยบอกกูบอก
บอกเคลียร์ได้บักหำมานี่หำน้อยมานี่
<chuckles> เหี้ยบอกกูพร้อม
บักหำแหน่มานี่ดิเก่งตีหือ เก่งเหรอ เจอ ตัดลำไส้กูหน่อยเป็นไง โอ้ยมันตีกูเอียงเลย
มีบอกบอกนะ
ตัดลำไส้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะปักหำอุ้ยแยกล่าง
อุ้ยแยกร่าง
นารูโตะคุงเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย
ตาแดงตาแดง
ไม่โดน
<giggles>
ไม่โดนโดนนารูโตะคุงเหรอ ตัดลำไส้บักหำมานี่ หำอุ้ยอุ้ยสุดตีบทักโลกไทยแดงเนี่ย บังเอา เอา อุ้ยอุ้ยเหยียบกระบี่ ไอ้เหี้ย ตัดลำไส้ครับโอ้โห โอ้ย
อืม
ไข่ที่ถุงกว่าบางทีแต่ว่านะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงไปไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายตัด <laughs> โอ้ย ตัดลำไส้มึงเจ๊กนานได้หำ อะไรหำอะไร โอ้ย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  ลำดาบกู ตัดลำไส้ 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 ไม่โดน มึงยังเหลือเยอะขนาดนั้นเลยวะ ตัดลำไส้ไอ้หำเฮ้ย
โอ้โฮเหรอ
อะไร เอา
ตายเลย
เอามันจืบมึงเหรอ
ว่าแล้วตายอีหลี
ได้ล่ะ ที่พายแล้ว
มาแล้วแดง
เมื่อไหร่มันเอา รอดเหรอ มึง
อือ
โอ้ยเจ๊กขี้อะไรมึงเจ๊กขี้อะไรสัส
มันเฮ็ดหยัง มันโปรยน้ำแข็ง
ฮือหำ หำ
อุ๊ย
อุ้ยที่เบรยา อุ้ยอุ้ยที่เบรยา อุ้ยอุ้ยอุ้ย เลือดเหลือเลือดเหลือเยอะมากเลยอะ ยาไปแล้ว
อื้อฮือ อือ แล้วมาตีกู
ตัดลำไส้
อุ๊ยอุ๊ย
ตัดลำ
ๆ ๆ
เออแม่งหลอกกูไม่ใช่ไร เฮ้ย ผ้าแดง อะไรไอ้หำ กูเอง เอาหำมาดูดิเอา เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โฮ
รอชุบเลยกูละ
บ่ตาย บ่ตาย ป๊าดบ่ตาย
โอ้มตายไหมตายไหม
อุ๊ย
หำ เป็นยี่อะไรหำ มึงการตายยังหำ กูตีมึงจุกูทอเลยเฮ้ยไล่ประสาทอีกแล้ว โอ้ยหำเอ้ยหำ
มา
หำโอ้โอ้ย
มาเลย <unintelligible>
หำหำโอ้ยชาแดงเหรอเอ้ยอืมไม่กูก็ไม่ยอมออกอย่างนี้แล้วดิ ตับ โอ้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 เอ้ตาแดงแล้ว
โอ้ย กูเลย
จานตายจากหำตายซะ เจอกูตัดได้เดียวแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายเอง บักหำ
<laughs>
ตายซะไอ้เหี้ย